เห็นนักแสดงหนุ่มอัค อัครรัฐคลั่งรักภรรยาสาวนอกวงการแพทพัทอรินใครจะเชื่อว่าครั้งหนึ่งทั้งคู่หวิดเลิกหลังเจอเหตุการณ์สุดพีคโดนจับได้ว่าคุยกับสาวในวงการสุดท้ายให้โอกาสจนวันนี้จับมือมาด้วยกันกว่าสิบปีแล้วเกือบเลิกกันเกิดอะไรขึ้น อ่ะมันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตช่วงนั้นก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ละงอหลักปักฐานมันก็เลยทำให้เราคุยยอกับคนอื่นไปด้วยแล้วช่วงที่เราอยู่โรงพยาบาลที่ลาวช่วงที่เราทะเลาะที่เขาดูแลเป็นห่วงเรายังถ่ายรูปตัวเองส่งไปอ้อนผู้หญิงคนอื่นอยู่เลยด้วยความเขาโตเขาไม่เช็คโทรศัพท์เราก็คุยแบบไม่ต้องลบเพราะเขาไม่เช็คอยู่แล้วมันมีวันหนึ่งที่เราดูแลเขาหลังจากที่ทำแผลมาแล้วขาเขาต้องตึงเราก็นอนคุยกับผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้วเขาอาบน้ำเสร็จพอดีเปิดประตูห้องมาเราคุยอยู่แล้วเขาหยิบโทรศัพท์จากมือดึงไปเลยวันนั้นทำไมตัดสินใจหยิบแสดงว่าเรารู้สึกเอแล้ว แพท เซนเรามาถึงขีดสุดแล้วว่าใช่แน่นอนเขาไม่ได้เปลี่ยนเขาเหมือนเดิมแต่มีอยู่วันหนึ่งอยากจะดีดกีตาร์ขึ้นมาเวลาถ่ายเบื้องหลังกองถ่ายเราก็ดูรายการอยู่เซนได้ว่าคนนี้แน่นอนเราก็จับตาดูไปก่อนถ้าจะปราบอะไรพวกนี้มันต้องคาหนังคาเขาวันนั้นก็หยิบขึ้นมาแล้วก็เสิร์ชชื่อเลยว่าเป็นคนนี้แล้วก็ย้อนอ่านหมดเลยพอคุณแพทจับได้แล้วความสัมพันธ์เรายังไง แพท เลิกค่ะเก็บของกลับบ้านเลิกไม่เอาใจมันแป้วไหม อักใจแป้วครับหลักฐานมันคามือมันก็เห็นหมดพอเราจะเสียเขาไปมันก็เลยรู้สึกว่า ต้องทำให้เขาอยู่ต้องงอสุดท้ายเราก็คนนี้แหละง้อยังไง อักก็ขอโอกาสแหละสุดท้ายมันก็อยู่ที่เขาว่าเขาจะให้หรือไม่ให้แต่เราก็ทำใจไปแล้วว่าพอมันแตกไปแล้วยังไงแผลนี้กับเขามันก็ยังอยู่ต่อให้จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นแผลนี้ก็ยังย้ำอยู่ต่อให้เขาจะโมโหเขาจะเหน็บเรื่องนี้ขึ้นมาเราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าเพราะเราทำพลาดไปเองคนที่แอบคุยด้วยในตอนนั้นคือคนในวงการบันเทิงด้วยหรือเปล่า อักเป็นโปรเจกต์หนึ่งของละครที่ถ่ายด้วยกันแต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่เห็นหน้าค่าตาในวงการบันเทิงบ่อยๆทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันแล้วหลังจากนั้นเขากลับตัวเป็นคนรักเดียวใจเดียวเลยไหม แพท เหมือนเขาก็พยายามพิสูจน์ตัวเองด้วยก็เลยทำให้เราให้โอกาสเขาผิดครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะเป็นคนไม่มีครั้งที่สอง อักฝั่งเราคลีนไม่มีอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่เขาเพราะว่าเขาเป็นแผลไปแล้วไงต่อให้เราจะคลีนยังไงมันก็ยังมีแผลอันนี้ของเขาอยู่มันก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆทุกวันนี้ก็สิบปี